สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆปั่นปลาหมึกนะคะ ปั่นยังไงให้เขาสวยเด้งเนาะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมหนวดนุ่มๆนี่ก็สวยๆนะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูว่าเราปั่นแค่ไหนเนาะ เขาจะสวยเด้งขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยจ้า นี่เป็นปลาหมึกที่เราหั่นเสร็จนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ วันนี้เราปั่นรวมมิตรเลยมีปากด้วย ปากนี่ก็ประมาณ 5 กิโลเนาะ แล้วก็มีคอผสมอยู่ด้วยเนาะ คอเป็นคออินเดียเนาะ นี่ ก็ประมาณออกจะสีไม่ขาวเท่าไหร่นะ เนื้อเขาออกจะสีครีมๆ สีหมองๆนะ เป็นสีของเขาเองแหละเพื่อน ก็ทำคออินเดียอยู่ที่ 5 กิโล รวมอยู่ในกระมังนี้ก็อยู่ที่ 20 โลเนาะ เกลือเราก็ใส่ประมาณโลครึ่งนี่ก็พอแล้วแหละเพื่อนๆ น้ำนี่เราก็ใส่ประมาณให้ท่วมปลาหมึกอะ อย่าให้เยอะเกิน ถ้าเยอะเกินนี่ปลาหมึกของเราก็จะปั่นเด้งช้าเนาะ เกลือนี่เราใช้เกลือสำหรับกินเลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เกลือเม็ดเนาะ เขาจะไม่ลื่น ถ้าเราใส่เกลือที่เป็นเกลือที่เป็นเม็ดๆนะคะ ปลาหมึกเราจะเป็นลื่นๆนะเพื่อนๆ น้ำเขาก็มันๆลื่นๆด้วย เราจะใส่เกลือตัวนี้ เกลือสวย เกลือที่คนกินเนาะ นี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะจับเวลานะคะ ว่าจะกี่นาทีเนาะ ถึงจะปั่นเด้ง แล้วก็หมุนไปรอบๆนี้นะคะ นิ้วของเราเนี่ยก็จะกางออก กางออกให้ทั่วเนาะ บางคนที่ปั่นไปปั่นไปก็ใช้ไม้พายเล็กๆ ไม้กระดานไม้เล็กๆอ่ะ เขาจะไม่เด้งเร็วนะเพื่อนๆ บางทีไม่เด้งเลยก็มี เราจะหมดความอดทนปั่นซะก่อนเนาะ อันนี้เราไม่ได้เน้นนะคะ ว่าจะต้องไปทางฝั่งเดียว ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ปั่นไปได้หมด ปวดแขนก็ปั่นสลับ หมุนไปสลับด้านกันก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยว เวลาที่เราปั่นก็พยายามอย่ามองนะคะ ถ้าใครปั่นใหม่ๆนี่ก็จะเวียนหัว อาเจียนได้ด้วยแหละ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันดูนะคะว่าเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน เราก็ปั่นไปอยู่ที่ 40 นาทีนะคะ 30 นาทีนี้ก็ถือว่าสวยพอใช้ได้แล้วเนาะ แต่เราก็ปั่นต่อมาถึงจน 40 นาทีนะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม เขาจะขัดสีแล้วก็ขาวใสเนาะ นี่ กลมๆอย่างนี้เลยเพื่อนๆ อันนี้ตรงหนวดนุ่มๆเนาะ ส่วนหนวดตรงนี้ ขนาดว่าเรา หั่นชิ้น ไม่ใหญ่เนาะเพื่อนๆ เหลือเล็กๆเนาะ ก็ยังดูใหญ่อยู่เนาะ เห็นไหม เวลาเขาแข็งเด้งตัวขึ้นมานี่เขาก็ประมาณนี้จะใหญ่ขึ้นมา บางทีเราเห็นตอนที่ยังไม่แข็งเนาะ ตอนที่มันไม่เด้งนะ เป็นชิ้นใหญ่ๆ เป็นชิ้นเล็กๆ เราก็กลัวจะ เล็กเกินเนาะ เราจะ หั่นชิ้นใหญ่พอดี ถ้าเราปั่นเด้งเราจะเป็นใหญ่ๆเลยเนาะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็เป็นหนวดที่เราผ่าเนาะ ส่วนเนี่ยตรงนี้ปากเพื่อนๆ ปากที่แรกเห็นไหม ตอนนั้นเป็นแฟบๆ เป็นไม่สวยเนาะ แต่เราปั่นเสร็จแล้วเด้งแล้วก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ นี่ ถ้าใครมีเวลาก็เอาตรงนี้ออกด้วยเนาะ จะได้สวย วันนี้เราไม่มีเวลาเนาะ เนี่ยถ้าเราออกมา เขาก็จะอยู่ประมาณ อันนี้ออกไม่หมดเนาะ ก็ยังถือว่าสวยอยู่ ถ้าเราปั่นเด้งขนาดนี้นะเพื่อนๆ ปากเขาจะไม่แฟบลงเนาะ เวลาที่เราไปขายหลายๆวันเขาก็ไม่แฟบเนาะ เราวางบนร้านเขาก็ยังกลมๆอย่างนี้นะ ถ้าเราปั่นเด้งได้ที่ นี่ นี่ ตัวนี้ก็ที่เราผ่าเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ นี่ชิ้นตัวนี้ นี่ เราผ่าไป 3-4 ชิ้นเนาะ ต่อชิ้นหนึ่งกลมๆเนาะเพื่อนๆ นี่ก็ถือว่าสวย เขาก็จะใหญ่ขึ้นมา ถ้าใครเพื่อนมือใหม่นี่กลัวเขาจะเล็ก เขาไม่เล็กเนาะ ถ้าเขาปั่นเด้งขึ้นมาแล้วนี่ เห็นไหม นี่อันนี้ ที่ เขาสั้นๆเนาะ เรา เวลาเด้งนี่ก็ใหญ่ขึ้นมา เนี่ย ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ถ้าเขาเด้งดีเขาจะไม่แฟบลงเนาะ อันนี้เราก็เป็น ตัวที่เราผ่าหลายๆชิ้น ที่แรกเราเห็นเป็นเศษเล็กๆ พอเราปั่นเด้งนี่ก็ใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวเราจะล้างน้ำสักหนึ่งน้ำเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยดูกันใหม่เนาะว่าเขาสวยแค่ไหน ปากขนาดนี้กำลังพอดีเพื่อนๆ ถ้าขนาดนี้ก็ อันนี้ก็สี่หัวเนาะ ถ้าขนาดนี้นี่ อันนี้ก็สาม มีหัวเล็กด้วยผสมกันนะเพื่อนๆ ตัวนี้บางทีเราก็ต้องผ่านะ เพราะว่าเขาใหญ่เกิน เนี่ยรุ่นนี้สามสี่ก็ได้ ถ้าสองหัวใหญ่ๆ แล้วก็หัวนี้หัวหนึ่งก็ได้สาม สวยเนาะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำก่อนเพื่อน เนี่ยน้ำที่เราปั่นเขาขัดเกลือออกเนาะ เกลือเขาจะขัดปลาหมึกออก ใช่เนาะ พูดผิดนี่ น้ำเขาจะอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปล้างแล้วค่อยดูกันใหม่นะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ขนาดเราดูแบบน้ำที่ยังไม่สะอาดเนาะ น้ำดำๆนี้เราก็ยังดูสวยเนาะเพื่อนๆยังเนี่ย ปิ๊งๆอย่างนี้เลยเนาะ นี่ นี่เราก็ล้างน้ำไปน้ำหนึ่งแล้วเพื่อนๆ ก็เติมน้ำแข็ง เตรียมเสียบแล้ว ตัวนี้เราจะทำไม้ 5 บาทนะคะ นี่ เห็นเราหั่นชิ้นเล็กๆในคลิปที่แล้วเนาะ แต่พอเขาเด้งเขาจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะเพื่อน เราจึงต้องหั่นเผื่อชิ้นเล็กๆด้วย เพราะว่าบางคนที่มือใหม่เนาะอาจจะกลัวเขาเล็กเกินไป แล้วก็หั่นชิ้นใหญ่เนาะ เนี่ยแค่เราหั่นชิ้นเล็กๆแค่นี้เนาะก็ยังใหญ่เลยนะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้ที่เราผ่าเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเสียบใส่น้ำสะอาดอีกทีนึง ก็จะสวยแล้วนะเพื่อนๆ นี่ นี่ก็ปากเรานี่ก็ถือว่าเด้งดีอยู่เนาะ ถ้าเขาเด้งขนาดนี้แล้วเขาก็จะไม่แฟบอีกนะเพื่อนๆ เราไปวางบนร้านเรานานแค่ไหนเขาก็จะกลมอยู่อย่างนี้เนาะ ก็ทำง่ายๆนะคะเพื่อนก็ลองทำดูสำหรับมือใหม่เนาะบางคนทำไม่เป็นนี่ไปขายแบบไม่ปั่นเด้งเนี่ยหั่นแล้วไปเสียบเลยไม่สวยเพื่อนๆไม่ดึงดูดลูกค้าเนาะอันนี้เขาจะขาวใสเวลาหมักขึ้นมานี่ก็จะสวยเนาะก็ลองทำได้ค่ะ ง่ายๆ ปกติเราปั่นเครื่องนะคะ แต่ช่วงนี้เครื่องพังเราไม่ได้ซ่อมเนาะปั่นมืออย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาเด้งๆเขาจะสวยขนาดนี้แหละเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันทุกคนนะคะ สู้ๆกันไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ